ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่บันทึกพฤติกรรมของชายที่อายุน่าจะประมาณ 30-40 ปี บุกเข้าไปภายในร้านทองออโรราที่ตั้งอยู่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่เฟสติวัลตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่ เมื่อช่วงเวลาประมาณ 11:39 นาทีที่ผ่านมาค่ะเขาก็ใส่หมวกปิดบังหน้าตาอย่างที่เห็นนะคะสวมเสื้อสีเขียวคล้ายกับพนักงานส่งอาหารไปกวาดทองรูปพรรณน้ำหนักประมาณ10 บาทก่อนจะขับรถเก๋งสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่รเรือ1173จันทบุรีหลบหนีไป สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุสูงประมาณ170 เซนติเมตรใส่หมวกแก๊ปสีดำเสื้อแจ็คเก็ตดำสวมแมสปิดบังใบหน้าเดินเข้าไปในห้างแล้วก็ก่อเหตุกระโดดขึ้นตู้ทองแล้วก็ขโมยทองหลบหนีไปที่ลานจอดรถอย่างรวดเร็วแล้วก็ขับรถหนีไปทางถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางค่ะตอนนี้ยังจับกุมตัวไม่ได้แล้วก็เชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะวางแผนในการก่อเหตุเตรียมการหลบหนีเอาไว้เป็นอย่างดี ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานและสอบปากคำผู้ที่เห็นเหตุการณ์พร้อมให้ประชาชนที่พบเห็นรถคันดังกล่าวแจ้งตำรวจโดยเร็วเพื่อที่จะติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีค่ะ